Hey hey Babiezinny นะคะ วันนี้พามาทานชาบูซุกี้ยากิกันที่ร้าน SHABUBU ค่ะบรรยากาศร้านดีค่ะ
ค่ะ
ครัวเป็นแบบเปิด มีน้อง Labubu คอยให้กำลังใจเราอยู่ทุกมุมเลย และเมนูเขาก็หลากหลายนะคะ
เลย
หมูเนื้อกุ้งปลามาครบซินี่สั่งซาชิมิมาลองด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นฮามาจิ dry age เขาให้มาชิ้นหนาๆแบบนี้เลยค่ะ
ปลา
แล้วรสสัมผัสคือฉ่ำมาก ส่วนเนื้อซินี่สั่งมาเป็นเซตคาโกชิมะ ribeye ค่ะ เนื้อตัวนี้มันเขาจะแทรกทั่วทั้งชิ้นนะคะทำให้รสสัมผัสเขาคือนุ่มมากทานคู่กับซุปซุกี้ยากิสูตรลับของทางร้าน
ค่ะ ทาน
เข้มข้นหวานกำลังดีเข้ากันสุดๆเลยค่ะ สาย add-on รับรองว่าต้องถูกใจร้านนี้ค่ะ เพราะเขามีของให้ add เยอะมากสิ่งที่ห้ามพลาดก็คือเต้าหู้ปลาไส้ชีส
แต่สิ่ง
รสชาติชีสจะมีความละมุนละมุนแล้วลูกชิ้นปลาคือเด้งสู้มากต้องลองค่ะกุ้งทานกับซุปชาบูอร่อยเข้ากันสุดๆค่ะตัวซุปที่ร้านทำมาจากสาหร่ายคอมบุมีความหวานสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
รสชาติกลมกล่อมมากๆค่ะ ของหวานสั่งมาลองสองอย่างค่ะยูสุสลัชชี่กับ
ค่ะ
potato บิงซู ตัวบิงซูมันหวานคืออร่อยละมุนหวานแล้วก็ฉ่ำด้วยค่ะ
ตัว
ร้านอยู่ในโครงการ
ค่ะ
The Office Thonglor นะคะ จุดสังเกตก็คือหน้าร้านจะมีตู้คีบ Labubu อยู่ค่ะ ถ้าอยากเล่นต้องเป็นลูกค้าของทางร้านเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แค่พา
ค่ะ
Labubu ของคุณมาด้วย หรือสั่งเนื้อเซตบูบูจากทางร้านไปเลยหนึ่งโทเค็นเอาไปลุ้นรับ
รับ
Labubu กลับบ้านกันค่ะ